เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น สี่ อาคารรัตนเทพสตรี อาจารย์ดรภัสยกร เหล่าสวัสดิกุล คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมในโครงการคุณธรรมจริยธรรม กับการพัฒนาผู้เรียนในยุค Thailand สี่จุดศูนย์ ซึ่งจัดโดยคณะครุศาสตร์ สำหรับการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาในชั้นปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นปีที่ สาม ของสาขาวิชาพละศึกษา การศึกษาปฐมวัย จิตวิทยาและการแนะแนว และการประถมศึกษาจำนวน หกร้อย คน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของคุณธรรม จริยธรรม และเพื่อให้นักศึกษานั้นมีความเมตตากรุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละเพื่อส่วนรวม โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรมงคลสามารถและคณะ จากวิทยากรอารมณ์ดี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวาสิตาเกิดผลประสบศักดิ์ อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม